บาย เพราะว่าโรงเรียนกีฬานครนนท์มีทุนให้ท่าน
เออ
ตามที่ท่านนายกได้ปรารภเขาไว้
ออกมาแล้
ดูสิว่าไอ้ตัวน้อยๆมันออกไปแล้วทีนี้ไอ้แก่ไอ้แก่มากันแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยต่างคนต่างพายกันมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือเที่ยวที่สิบสามตามตารางการแข่งขันพลกิจพลกิจนาวาร่องน้ำแดงพายไอ้หนุ่มเมืองนนท์ไอ้หนุ่มเมืองนนท์ไอ้หนุ่มเมืองนนท์ท่านนายกสมนึกบอกว่าแพ้ชนะเป็นเกมกีฬาถ้ามองตามสายตาไอ้หนุ่มเมืองนนท์ก็ต้องตามแล้วเว้ยตามอีกแล้วเว้ยในเมื่อพลกิจพายหนีแบบสบายสบาย
ว
ไม่รู้ว่าจะสบายขนาดไหนไม่รู้ว่าจะสบายขนาดไหนพี่ครับไหวตัวนี้หายครับส่วนตัวที่สองตัวที่สองดันกันมาด้วยครับดันกันมาด้วยมันหายไปหมดแล้วหายไปหมดแล้วเอาไว้พลกิจพลกิจนาวาพลกิจนาวาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงไล่แรงไล่แรงจะแสงขึ้นมาไล่ไล่แรงจะแสงขึ้นมาดูที่ว่าพลกิจนาวาจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นดึงสโตกมาอย่างนี้แสดงว่ารู้ใจกันเสียแล้วครับเพราะว่าในส่วนของเรือดีในนามของหนุ่มเมืองนนท์ท่านนายกได้ปราลบเขาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าไม่เป็นไรจะแพ้จะชนะก็ถือว่าเป็นเกมกีฬาถ้าเกิดเราพายเอาชนะเขาอย่างเดียวแล้วเชิญใครก็จะมาด้วยว่าแล้วในนามของหนุ่มเมืองนนท์ก็พายเบียดขึ้นมาพายเบียดขึ้นมาเอาพลกิจนาวาพลกิจนาวาล่องน้ำแดงอยู่ฝั่งทางนี้ทำท่าหนีสถานเดียวหนีจะจบไหมหนีจะเข้าเส้นชัยไหมว่าแล้วพลกิจนาวาก็ปล่อยเรือไหลเข้าเข้าเข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้พลกิจนาวาร่องน้ำแดง พลกิจนาวาร่องน้ำแดงครับเป็นเรือชนะไปครับ